จ๊ะเอ๋ <laughs> สวัสดีจ้ะ พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ชาวโลก <laughs> มาเข้าก็ตามเดิมจ้ะยาย sisi มื้อนี้สิเฮ็ดหยังฮู้บ่แต้วแต้ว <laughs> ยาย sisi เอาเนื้อออกจ้ะเนื้อออกยาย sisi ซื้อมาหลายก็เลยแช่ช่องแข็งก็เลยสิอยากกินลาบก็เลยต้องคั่วก่อนจ้ะเพราะว่าเนื้อบ่สดจ้ะเนื้อยาย sisi ซื้อมาก็แช่แข็งไว้ก็เลยเอาออกมาละลายก็เลยสิมาจัดการคั่วเฮ็ดลาบสุกจ้ะมาเด้อเมื่อวานนี้ผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเห็นอยู่ลูกสาวซื้อผักมาฝากก็เลยสิเฮ็ดลาบกินกับจ้ะมาจัดการทำการเลยจ้ะนี่จ้ะเพื่อนๆยายซีก็สิคั่วก่อนก็สิหยอดน้ำน้อยนึงนะเห็นบ่หยอดน้ำน้อยนึงเขามาเปิดเตาเตรียมคั่วเลยจ้ะเปิดเตาเลย นี่จ้ะเพื่อนๆน้ำเราก็เดือดไหมเราก็ใส่เนื้อไปเลยคั่วมันสุกด้วยจ้ะคั่วให้มันสุกนะคะเนื้อเราก็สุกออกมาแล้วนะจ๊ะเราก็ปล่อยไว้จ้ะปิดเตาเลย ปล่อยไว้ให้มันเย็นเดี๋ยวค่อยมาจัดการปรุงไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนจ้ะเพื่อนๆอุปกรณ์ของเขาก็จะมีใบมะกรูดผักชีต้นหอมผักชีมะนาวเอ่อสะระแหน่แห้งจ้ะยาย sisi ขี้คร้านไปซื้อก็เลยใส่แบบแห้งจ้ะแล้วก็หัวหอมหอมขาวพริกแล้วก็หอมใบเขียวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะมีแค่นี้แหละ <laughs> จัดการหั่นเลยจ้ะเสร็จสับแล้วจ้ะเฮาหั่นเฮาก็มาเตรียมปรุงกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้านี่เนื้อเฮาก็เย็นออกมาแล้วจ้ะเห็นบ่ใส่มะนาวไปเลยง่ายๆสไตล์ยาย sisi จ้ะเพื่อนๆผงนัวนิดหน่อยป่นยาย sisi คั่วไปแล้วเพื่อนๆใครติดตามก็คงจะเห็นอยู่ใส่พริกลงไปเลยพริกป่นโอ้หอมพี่น้องหอมข้าวคั่วจ้ะข้าวคั่วข้าวคั่วด้วยนะจ๊ะไปเลยปลานิดหน่อยนะคะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มเราค่อยชิมเอาเองคนไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยเอาหอมใส่นะนี่หลังจากที่เราคนแล้วเราก็เอาผักใส่เลยจ้านี่ผักใส่ไปเลยใส่ไปหมดทุกอย่างเลยนะจ๊ะเหลือแต่ลูกโดดจ้ะลูกโดดไว้โรยหน้าที่หลังนี่ใส่ไปเลยคนให้เข้ากันจ้า อืม ออกมาแล้วจ้ะ เห็นปะ น่ากินไหมจ๊ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ ว่ามันจะจางหรือเค็ม ชิมก่อน ชิมก่อนจ้ะ อืม อืม จับแล้วจ้ะ จับแล้ว กระจางนิดนึง เติมน้ำปลาอีกนิดจ้ะ อืม พี่น้องเอ้ยแซ่บ นี่ น้ำปลายี่ห้อนี้บ่เค็มจ้ะพี่น้อง บ่เค็ม อืม โอ้ยแซ่บ เผ็ดจังหน่อยบ่เอาเผ็ดจังหน่อยเนาะ ยายที่ชอบเผ็ดจ้ะ ใส่เผ็ดไปนิดนึง นอกนั้นแซ่บแล้วพี่น้องดู โปวดปูบ่ลาบยายsisiอ่ะ ชิมอีกรอบจ้า อืม ยกโป้แถมก้อยเลย แซ่บแซ่บ นี่ แล้วก็เทใส่ภาชนะเลยนะจ๊ะ นี่ เทไปเลยนะจ๊ะ อืม โอ้ย ออกมาแล้วจ้ะพี่น้องบ่ เทออกมาแล้ว เราก็เอา พริกโรยไปเลยนะจ๊ะ งามบ่จ้ะ เสร็จออกมาแล้ว น่ากินไหม ลาบสุกของยายsisiจ้า เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เสร็จออกมาแล้วจ้ะ ลาบยายsisiง่ายๆ เห็นบ่ น่ากินบ่เบิ่งเนี่ย เอ้ย แซ่บ <laughs> มาเด้อจ้ะ เพื่อนๆ มาแซ่บนำกัน ลาบยายsisi ลาบ ลาบยายsisi ลาบสุก <laughs> นั่นแหละ ยายsisiก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว ผู้ใดอยากกับเฮ็ดนำเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็ถ้า ชอบยายsisi รัก รักยายสีกะ ติดตามได้เด้อจ้ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลก นั่นแหละ รักยายsisiก็รักน้อยๆ ขอให้นานๆ แล้วก็ ติดตามได้เด้อจ้ะ ชีวิตบ้านๆในฝรั่งเศส เด้อ นั่นล่ะ ง่ายๆๆ สบายสบายสไตล์ยายsisi <laughs> ขอบคุณที่มารับชมจ้ะ พ้อกันคลิปหน้า รักทุกคนนะคะ เลิฟเลิฟ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่มารับชมจ้า ทุกคน ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า